มะนาวต้นนี้มะนาวต้นทั้งในไร่นี่ฮะเป็นมะนาวที่ปลูกด้วยเมล็ด มะนาวปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยที่ผมศึกษามาปลูกมาเนี่ยเพราะว่ามะนาวด้วยปลูกด้วยเมล็ดเนี่ย หนึ่งมันมีรากแก้วสอง ความทนทานต่อต้านแรงต้านลมเพราะตามไร่ เนี่ยลมจะแรง การที่ลมมาพัดมันมีรากแก้วยึดไว้ดินลึกๆลมไม่มีครับลมเอาไปยำยากลมต้นลมไม่ต้องมา หนึ่งมาเสียค่าที่จ่ายเอาไม้ลวกมาปักไม้ลวกมาปัก คันกันต้นโค่นกันต้นอะไรต้องมาค้ำนองอะไรแต่ความแข็งแรงของต้นนี้ มันดกมากและความดกอายุการเก็บเกี่ยวประมาณ 15-20 ปีนะครับ ประมาณนี้แต่ถ้าเทียบกับกิ่งตอนเลยเนี่ยมันอาจจะเร็วได้เงินเร็ว ประมาณไม่เกิน5 ปีต้นจะตายแต่นี่ มะนาวที่ปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยสามารถจะทนแล้งรากอย่างไม่ลึกทนแล้งได้ดีขนาดปีนี้นะครับปีนี้เขาว่าปีที่แล้งที่สุด มะนาวของผมยังอยู่ได้เลยเนี่ยมะนาวผมยังอยู่ได้ยังไม่มีอาการขาดสลดเลยพอมันทนไม่ไหวถ้าเป็นที่อื่นยืนต้นตายไปแล้วมียืนต้นตายไม่ได้น้ำเลยนะนี่ผม เดือนหนึ่งจะขึ้นมาที่ไร่มาดูมะนาวสักทีครั้งหนึ่งแต่มะนาวผมอย่างนี้ได้ผมก็ภูมิใจมาก
หลังปลูกกี่ปีให้ลูกครับ
นี่ประมาณตกประมาณสัก4 ปีครึ่งฝ่า ให้ลูกและข้อดีอีกข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดผมก็คือผมไม่ต้องมีแคงเกอร์ผมไม่ฉีดยาแคงเกอร์เลยผมไม่ต้องฉีดยาฆ่าแคงเกอร์ฆ่าหนอนฆ่าอะไรเลยดูสิครับนี่นกมาอยู่อ่ะนกมาทำรัง ข้างในนู่นผึ้งมาทำรังแล้วผม
วิธีปลูกทำไง
วิธีปลูกก็ปลูกง่ายๆปลูกลงปลูกแบบธรรมชาติทั่วไปฮะ
เริ่มจากเพาะเมล็ด
ปลูกขุดหลุม นะปลูกขุดหลุมลงไปแล้วก็เอาต้นใส่ลงไปแล้วก็ปลูกไปแล้วก็เอาอะไรบังแดดไว้หน่อยขอให้มันรอดปีแรก ปีแรกรอดปี2ปี3พอขึ้นพอเงินปุ๊บทีนี้ค่อยๆปล่อยได้ดูแลได้
เริ่มจากเพาะเมล็ดยังไงบ้างฮะ
การเพาะเมล็ดก็คือเอาเมล็ดมาเอาเมล็ดแก่ๆมาฮะล้างน้ำแช่น้ำให้สะอาดก็ผึ่งให้แห้งพอผึ่งเมล็ดผึ่งแห้งเสร็จเรียบร้อยก็ เอาไปเพาะเข้า ถุงดำเพาะขึ้นมาจะใช้เวลามากอดความอดทนที่จะต้องดูแลมาที่จะต้องปั้นมาเป็นต้นขนาดนี้ได้ก่อนจะขึ้นมา ทั้งยาฉีดทั้งปุ๋ยอะไรพยายามอย่าไปใช้อย่าไปไม่เร่งมันมากให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันความต้านทานโรคของมันจะมีขึ้นเพิ่มในตัวมันเองเหมือนกับต้นมะนาวแบบนี้นะฮะ ความต้านทานโรคของมันเนี่ยมันเราไม่ต้องไปฉีดยาไม่ต้องอะไรแคงเกอร์เนี่ยไม่เคยมีกินมากินมาอะไรไม่มีมีนิดๆหน่อยๆแล้วก็ร่วงไปมีนิดๆหน่อยๆร่วงไปไม่ต้องถึงเสียค่ายา
ต้นอ่อนอายุเท่าไหร่ถึงจะเอามาลงดิน
ต้นอ่อนเนี่ยอายุประมาณสัก
อายุเท่าไหร่
สักปีฝ่าถ้าเพาะไว้นะฮะปีฝ่าถึงจะเอามาลงดินแล้วก็ปล่อยไปเอาชุ่มชื้นให้มันขึ้นให้รากพอมันตั้งตัวได้ทีนี้เราก็รู้สึกว่าตัวนี้รอดแล้วไปได้แล้วพุ่งได้พุ่งได้ก็พุ่งเลยนะฮะ
คาดว่าจะเก็บลูกได้กี่ลูกต่อต้น
คาดว่านี่นะฮะตามต้นนี้ที่เห็นเนี่ยนะฮะเนี่ย
กี่ลูกต่อต้นครับ
ถ้านะคาดว่าจะตกประมาณ ปีหนึ่งผมยังคำนวณไม่ถูกเลยเพราะมันออกมาเยอะแล้วรุ่นแรกมันออกมาเยอะ มันออกมาเยอะเกินแต่มะนาวนี่จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งไม่เหมือนกับตอนข้อเสียของเขาคือ การออกมารุ่นแรกเนี่ยลูกเขาจะไม่สวยเลยล่ะลูกเขาจะออกเป็นปู้ๆมีหัวมั่งมีอะไรมั่งแรกๆนะฮะรุ่นแรกๆแต่พอไปเข้าไปเข้า ไปเข้านานๆเข้าลูกสักปี2ปีรุ่น2รุ่น3เข้าลูกก็จะสวยขึ้นสวยขึ้นน้ำดีน้ำดีที่อยู่อย่างเดียวคือขอให้มีน้ำใส่มะนาวมีน้ำใส่อย่างเดียวน้ำดีเสมอฮะ ไม่ว่าคุณจะปลูกอะไรขอให้มีน้ำแฉะน้ำใส่น้ำไม่อย่าให้แฉะนะให้ชื้นผ่านชื้นผ่านอย่างเดียวว่ายังไงก็ใช้ได้มะนาวขอให้เป็นมะนาวอย่างตัวนี้ลูกก็3 บาท4 บาท5 บาท7 บาทยังไงขอให้เป็นมะนาวยังไงก็ขายได้